กิจกรรม Pokemon Go Safari กรุงเทพนะครับ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ประเทศไทยได้จัดกิจกรรม City Safari นะครับ โดยจะเกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับ ซึ่งกิจกรรม Safari ผมไม่เคยเข้าเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลตรงไหนตกหล่นสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ โดยกิจกรรมนะครับจะมาวันที่ 27 กันยา 10 โมงเช้าจนถึง 28 กันยาตอน 6 โมงเย็นนะครับ ก็โดยข้อมูลหลักๆของวันนี้นะครับจะมาจาก Facebook Page Safe Zone บางแคนะครับ ถ้าใครอยากอ่านข้อมูลแบบละเอียดก็เข้าไปดูได้เลยครับใน Facebook Safe Zone บางแค โดยกิจกรรมนี้นะครับเข้าใจว่าต้องซื้อตั๋วเท่านั้นนะครับถึงจะเล่นได้ โดยตั๋วกิจกรรม 1 วันนะครับราคา 285 บาท ถ้าเราซื้อมาแล้ว 1 วัน เราสามารถซื้ออีกวันหนึ่งได้นะครับในราคา 249 บาท โดยกิจกรรมนี้นะครับจะเล่นที่จุดรวมหลักกลางเมืองนะครับแต่ว่าหลักๆ แล้วก็เล่นได้ทั่วกทมนั่นแหละครับโดยที่เล่นที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นสยามพารากอนนะครับแล้วก็จะมีเสาอีวุยกระจายรอบกทมครับโดยอันนี้ก็เอามาจากเพจ Facebook ของ Pokemon Go DPU นะครับสถานที่หลักๆที่จะมีเสาอีวุยนะครับก็จะมี 6 ที่นี้ครับก็คือจตุจักรพารากอนลานคนเมืองนะครับสวนสันติชัยปราการ สวนเบญจกิติ แล้วก็หัวลำโพงนะครับ โดยสำหรับคนที่ซื้อตั๋วนะครับ อย่างแรกที่คุณจะได้คือคุณจะได้งานวิจัยพิเศษนะครับ โดยงานวิจัยพิเศษนี้จะให้อีวีใส่หมวกนักสำรวจนะครับ แล้วก็มีพื้นหลังนะครับ อย่างที่2นะครับ คุณจะได้งานวิจัยแบบจำกัดเวลานะครับ ก็จะให้อีวีสวมหมวกซาฟารีได้สูงสุด 8 ครั้งต่อวันนะครับ โดยถ้าคุณซื้อตั๋ว 2 วัน คุณก็จะได้จับทั้งหมด 16 ตัวนะครับ โดยที่ทุกตัวที่จับมาสามารถแปลงร่าง 2 ได้หมดนะครับ ซึ่งเงื่อนไขการแปลงร่างก็น่าจะเหมือนปกตินะครับ ไม่น่าจะได้ปรับให้มันง่ายขึ้นนะ ซึ่งร่างแปลงของ EV พวกนี้แนะนำว่าส่วนใหญ่ก็เป็นการสะสมนะครับ ไม่ได้มีตัวไหนเก่งขนาดนั้นนะครับ คือถ้าจะให้แนะนำตัวที่พอเอาไปใช้งานได้ตัวแรกก็จะเป็นเซวิออนนะครับ ตัวนี้ตี raid Fairy อันดับ 9 นะครับ ด้วยท่า Charm แล้วก็ Dazzling Gleam อีกตัวหนึ่งที่พอไปใช้ประโยชน์ได้นะครับกราซิออนตี raid น้ำแข็งอันดับ 11 นะครับ ด้วยท่า Frost Breath แล้วก็ Avalanche นะครับ อย่างที่ 3 นะครับ คุณจะได้เล่นกิจกรรม Stamp Rally นะครับ โดยมันจะมีสแตมเกิดขึ้นนะครับในเกม แล้วก็จะมีพิกัดเสาที่มีสแตมอยู่แสดงขึ้นบนแอปแคมป์ไฟนะครับ พอเราไปถึงเสาใช่ไหมครับ เราเริ่มสะสมสแตมในเกมโดยการหมุนเสานะครับ โดยคุณสามารถดูเสาที่มีสแตมได้ โดยที่มันจะมีสัญลักษณ์สแตมอยู่ข้างบนเลยนะครับ พอคุณหมุนเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้คุณปั๊มสแตมนะครับ โดยสีความเข้มของสแตมจะขึ้นอยู่กับความแรงการกดของเรานะครับ ถ้าเรากดแช่นานๆสีก็จะเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีชื่อเสา มีวันที่ระบุ แล้วเราก็จะประทับได้แค่เสาละครั้งนะครับ และสุดท้ายทุกครั้งที่เราปั๊มสแตมนะครับ มันก็จะมีอีวีใส่หมวกซาฟารีโผล่มาให้จับลุ้น shiny นะครับ แบบมี background โดยสแตมจะได้สูงสุด 8 สแตมต่อวันนะครับ 2 วันก็จะรวมกันกลายเป็น 16 ตัวจากสแตมนะครับ ซึ่งถ้ารวมทั้งหมดแล้วคุณจะมีโอกาสได้จับอีวีลุ้น shiny 33 ตัวนะครับ ต่อมานะครับสำหรับโปเกมอนป่านะครับก็จะเป็นพวกนี้นะครับ โดยโปเกมอนเหล่านี้ปกติก็มีหลาย ๆ ตัวนะครับที่เป็นตัวหายากนะครับ แล้วก็อันโนพวกนี้จะเป็น ตัวแทนของชื่อเมืองที่มีการจัดกิจกรรมซาฟารีรอบนี้นะครับ โดยของกรุงเทพก็จะเป็นตัว B นะครับ ตัว Bangkok ทีนี้สำหรับตัวที่แนะนำนะครับ ตัวแรกสุดก็จะเป็นโกมาโชนะครับ ตัวนี้แนะนำว่าให้เก็บ candy นะครับ เพราะว่าในอนาคตอย่างที่เราเห็นในโปสเตอร์นะครับ มันจะมีร่าง Paradox เข้ามานะครับ ก็คือ Great Tusk นะครับ อันนี้คือร่างในอดีตของมัน แล้วก็ร่าง Iron Tread ที่เป็นร่างอนาคตของมันนะครับ ตัวต่อมานะครับคือตัวนี้ครับ ตัวนี้แนะนำเพราะว่าร่าง2นะครับ Froslass มีโอกาสที่จะมีร่าง Mega นะครับในโปเกมอนภาคใหม่ Legends ZA นะครับ ก็หาตัวไว้ก่อนครับ หา shiny ได้ก็ยิ่งดีนะครับ และสุดท้ายนะครับ 2 ตัวสุดท้ายจะเป็นซิมโบล่ากับโดโลบังโคนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้หายากนะครับ โดยที่ปกติซิมโบล่าจะเกิดในอียิปต์แล้วก็กรีซนะครับ ซึ่งครั้งนี้มาเกิดที่ไทยแนะนำว่าหาไว้ก็ดีนะครับ ถ้าได้ shiny ก็จะโชคดีมากๆ ตัวที่ 2 โดโลมังโคหรือว่ามัดเบรนะครับ ตัวนี้มาเฉพาะกิจกรรมซาฟารีนะครับ ซึ่งถ้าคุณพลาดซาฟารีรอบนี้ก็ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยจะได้จัดซาฟารีรอบต่อไปเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นหาไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีโอกาสออก shiny ด้วยนะครับ ต่อมาไข่ 7 กิโลนะครับ ตัวนี้ปกติจะได้จากการเปิดของขวัญของเพื่อนนะครับ ก็จะให้เป็น 4 ตัวนี้ครับ ก็จะมีซิมโบล่ากับโดโลบังโคอยู่ด้วยนะครับ ต่อมานะครับโบนัสนะครับสำหรับคนซื้อตั๋วนะครับ อย่างแรกก็คือมีโอกาสเจอหน้าโปเกมอนสีแตกต่างหรือว่า shiny เพิ่มขึ้นนะครับรัวอยู่ได้ 4 ชั่วโมงนะครับ เทรดพิเศษได้ 5 ครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะได้ 6 ครั้งนะครับ เพราะว่ามีโบนัสของวันแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ เทรดใช้ dust ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ และสุดท้ายนะครับ คู่หูอาจจะเอาเข็มทิศจิ๋วที่เป็นของที่ระลึกพิเศษนะครับสำหรับกิจกรรม City Safari มาให้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับใครนะครับที่ไปเล่นที่พารากอนนะครับ ตัวกิจกรรมนะครับมันจะอยู่ตรง Discovery Plaza นะครับของสยาม Discovery และในวันเดียวกันนะครับ ก็จะมีกิจกรรม Mega Festival ของโปเกมอนด้วยนะครับ ที่ชั้น 5 ของสยามพารากอนนะครับ ก็คือถ้าคุณไปสยามก็น่าจะได้เล่นทั้งโปเกมอนโกแล้วก็ได้เข้างาน Mega Festival ด้วยนะครับ ถ้าอยากเข้า สุดท้ายอย่างที่บอกนะครับ ตั๋วมีขายแบบ 1 วัน แล้วก็คุณสามารถซื้อเพิ่มได้อีก 1 วัน แต่ว่านอกจากนั้นก็จะมีตั๋วอีก 2 อันนะครับ ที่เป็นตั๋วสำหรับตีบอสนะครับที่จะแจกบอทส้มเพิ่มอีก 12 ใบนะครับ แล้วก็ตั๋วสำหรับการฟักไข่นะครับที่ลดระยะการฟักไข่เหลือครึ่งเดียว ซึ่งอันนี้ถ้าคุณอยากซื้อก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ แต่สำหรับตั๋วตีบอสแนะนำว่ารอดูก่อนนะครับว่าช่วงนั้นบอสเป็นตัวอะไรนะครับ โดยจะมีกิจกรรมซ้อนอีกอันหนึ่งนะครับในวันอาทิตย์ก็คือกิจกรรมวันตีบอส Mega นะครับ ซึ่งแนะนำว่าถ้าใครจะซื้อแค่วันเดียวแนะนำว่าซื้อวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่ามันจะได้เล่นทั้ง Pokemon Go Safari แล้วก็ได้ตีบอส Mega ด้วยครับ และนี่คือทั้งหมดของกิจกรรม City Safari กรุงเทพนะครับ ก็สุดท้ายผมขอขอบคุณสมาชิกช่องทุกคนนะครับที่ช่วยอุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเสมอมานะครับ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะครับ สุดท้ายถ้าใครอยากเล่นนะครับก็ซื้อตั๋วนะครับกิจกรรมนี้เพราะว่าถ้าไม่ซื้อผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะได้เล่นสักแค่ไหนนะครับหรืออาจจะไม่ได้เล่นเลยก็ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ